สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูฉายอีกเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของแบบฝึกหัดท้าทายในหน้าที่ สามสิบห้า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อ่าหน้านี้นะคะ ฉันคือจำนวนอะไร ก่อนอื่นเรามาดูที่คำถามก่อน มีคำถามทั้งหมดอยู่สี่ข้อ ข้อที่หนึ่งถามว่า ฉันเป็นจำนวนที่มากกว่าสิบใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ ในเมื่อคำตอบคือไม่ใช่ แล้วฉันคือจำนวนไหนล่ะ เด็กๆคิดได้ไหมคะ อ่า พูดพร้อมกันค่ะ ฉันคือจำนวนไหนบ้าง ฉันต้องน้อยกว่าสิบ เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยกว่าสิบก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเก้า ใช่ไหมคะ นี่คือคำตอบของข้อหนึ่ง ต่อไปเรามาดูคำถามในข้อที่สอง ข้อที่สองถามว่า ฉันเป็นจำนวนคู่ใช่ไหม คำตอบคือใช่ ฉันเป็นจำนวนคู่ คำตอบคือใช่ เพราะฉะนั้นจำนวนคู่มีเลขอะไรบ้าง มีศูนย์ สอง สี่ หก และแปด ต่อมาข้อที่สาม ข้อที่สามถามว่า ฉันเป็นจำนวนน้อยกว่าห้าใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ ฉันเป็นจำนวนที่น้อยกว่าห้าใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบคือไม่ใช่ เราจะฆ่าทิ้งเลยนะคะ ไม่ใช่ น้อย น้อยกว่าห้าไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะฆ่ามันทิ้งเลย น้อยกว่าห้า อ่า ฆ่าทิ้งเลย เพราะฉะนั้นเหลือกี่จำนวนคะ เหลือสี่จำนวน คือหก เจ็ด แปด และเก้า เรามาดูต่อในคำถามที่สี่ คำถามที่สี่บอกว่า ฉันเป็นจำนวนที่มากกว่าเจ็ดใช่ไหม คำตอบคือ ไม่ใช่ ฉันเป็นจำนวนที่มากกว่าเจ็ดใช่ไหม คำตอบคือไม่ใช่ แสดงว่า แปด กับเก้าก็ไม่ใช่ ฆ่ามันทิ้งเลยค่ะ เหลือกี่จำนวนคะ เหลือหนึ่งจำนวนคือเลขอะไรคะ อ่า นั่นแหละคือคำตอบว่าฉันคือเลขอะไร เด็กๆได้คำตอบแล้วนะคะ ฉันคือเลขอะไรคะ ตอบคุณครูพร้อมกันสิ ฉันก็คือเลข เลขอะไรคะ เลขหกไงคะ เป็นไงคะเด็กๆ เข้าใจไหมคะ ยากไหม ไม่ยากเลย เด็กๆลองไปฝึก ไปคิด ไปทบทวนซ้ำอีกรอบนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปที่คุณครูสอนไว้ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนไว้แค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย